ครับ New Farmer เกษตรกรมือใหม่นะครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเก็บไข่หอยโข่งใต้นะฮะ ก็ไปซื้อพันธุ์หอยโข่งใต้มามาใส่ไว้ในบ่อ เส้นผ่าศูนย์กลางเมตรห้าสิบนะครับใส่น้ำลึกประมาณห้าสิบเซนนะครับผมแล้วก็ปล่อยเขาไว้เขาจะปรับตัวประมาณวันสองวันแล้วเขาก็จะขึ้นมาไข่นะครับถ้าเขาโตเต็มที่แล้วนะในบ่อก็มีพวกผักนะครับวัชพืชพืชน้ำปกติเนี่ยครับ ก็มีเศษเศษ ทางมะพร้าวที่ตัดมาจากหอยขมในที่คลิปที่แล้วนะครับเอามาใส่ไว้ด้วย ปล่อยไว้สักพักนึงเขาจะขึ้นมาไข่เนี่ยครับไข่ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะจะไข่บนบนขอนไม้ไข่ตามข้างขอบบ่อเหมือนเหมือนหอยเชอรี่นะครับแต่ว่า แต่ว่าจะมีสีเหลืองนะครับผมจะใช้เวลาไข่ประมาณ หลายชั่วโมงเหมือนกันครับเคยมาแอบดูหลายทีก็ไม่ค่อยเจอเจอแต่เขาขึ้นมานะฮะเช้าเช้าก็ถึงจะไข่เสร็จนะครับ อันนี้กว่าจะเก็บไข่ได้ก็ประมาณใช้เวลาประมาณสามวันนะครับให้เขาแข็งตัวสักนิดนึงนะฮะ อุปกรณ์ในการเก็บไข่ก็จะมีนี่ครับผม มีมีดแหลมๆนะฮะแล้วก็หาอะไรมาใส่นะครับ เราก็จะแซะออกมา นี่จะได้อย่างนี้ฮะไข่ ปุ๊บ แล้วก็เก็บไปอนุบาลนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีอนุบาลกันนะครับว่าผมอนุบาลไว้ยังไงนะครับยังไม่อนุบาลดิไปฟักไปฟักก่อน โอ้รังนี่ใหญ่มาก ปึ๊บ ว้าววันนี้ได้สองรังนะฮะรังนี้เพิ่งไข่เมื่อคืนนะครับผม นี่นี่อันนี้เพิ่งมาไข่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนมาดูไข่เมื่อคืนก็รออีกสักวันสองวันค่อยมาเก็บแล้วกันนะครับก็จะมีไข่เรื่อยๆนะฮะวันละประมาณสองลังบ้างสามลังบ้างแล้วแต่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ฟักไข่กันนะครับ อพอเราเก็บไข่มาแล้วนะครับผมเราก็จะมา ฟักนะฮะอันนี้เป็นบ่อฟักของผมนะครับเอามาใส่ตะกร้าไว้นะฮะตะกร้าแนะนำควรจะมีรูใหญ่สักนิดหนึ่งฮะดูรูที่รูเนี่ยรูจะใหญ่สักนิดหนึ่งเพราะว่า ตัวเขาใหญ่มากออกมาบางตัวนี่เท่ากับเม็ดมะขามเลยนะฮะแล้วก็ทำรูให้ใหญ่ไว้แล้วก็ใช้ ฟอกกี้ ฉีดน้ำนะครับใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำเขาทุกวันนะฮะเช้าเย็นให้เขาชุ่มเพราะว่า หอยโข่งใต้เนี่ยมาจากภาคใต้นะฮะที่ใต้เนี่ยฝนค่อนข้างที่ตกชุกนะครับความชื้นสัมผัสอากาศค่อนข้างจะสูงเราต้องฉีดน้ำเขาเช้าเย็นนะฮะ แล้วเราก็ เอาไข่ที่เราไปแซะมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะมาวางไว้ วางซ้อนๆไว้ก่อนก็ได้นะตอนนี้ เพราะว่าไข่ทุกวันเก็บมาทุกวันนะครับทยอยเก็บมาบางตัวก็จะฟักแล้วนะมีส่วนที่ฟักแล้วอยู่ข้างล่างลองสังเกตดูดีๆนะครับ ตัวเขาจะค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะหลายตัวเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับไข่ที่ใกล้จะฟักสังเกตง่ายนี่จะมีสีดำๆนี่เริ่มเป็นตัวแล้วข้างในนะฮะลองดูดีๆเขาจะเริ่มเป็นตัวอีกสัก เย็นนี้น่าจะคลอดออกมาแล้วน่าจะออกมาจากไข่นะครับ เราสังเกตดูที่ข้างในมันนะถ้าเริ่มมีดำๆตัวนี้ขาวๆขาวๆนี้ก็คือยังไม่ยังไม่ฟักนะฮะ ใช้น้ำฉีดทุกวัน ถ้าเริ่มเริ่มฟักแล้วจะเริ่มเป็นตัวดำๆเนี่ยเนี่ยอันนี้นี่เพราะเมื่อเช้าผมก็เริ่มเคาะลงไปหลายรังแล้วนะพอเริ่มเป็นตัวก็ช่วยเขาเคาะลงไปในน้ำ แค่นี้เองนะสำหรับการฟักไข่นะครับจะใช้เวลาฟักอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับตัวหนึ่งรังนะครับรังหนึ่งก็ถ้าใหญ่ๆหน่อยก็เกือบยี่สิบตัวรังเล็กๆก็มาสิบกว่าตัวนะครับผม ก็ สำหรับการฟักก็มีนี่ถือเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาเราเรามาดูกันว่าหลังจากนี้แล้วเราไปลงบ่อบ่อบ่อขุนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม มาดูวิธีการเตรียมพืชน้ำนะครับเราก็เอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ว่าแหล่งที่เราเอามาเนี่ยอาจจะมีพวกหอยเชอรี่หอยคันอะไรผสมอยู่นะฮะ มาล้างเก็บทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ พืชน้ำก็จะมีพวกนี้ครับสาหร่ายเขาไม่รู้เขาเรียกอะไรสาหร่ายพุงชะโดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะสาหร่ายหางกระรอกอะไรพวกนี้ครับคือชุดนี้ล้างไปแล้วนะอันนี้ล้างอันนี้ ตอนที่ไปเอามาไม่ค่อยมีหอยนะแต่อันแรกจะมีหอยเยอะ จะเป็นพวกลูกหอยตัวเล็กนะเราต้องดูดีๆนะครับผม นี่เนี่ยจะมีพวกหอยคันอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ตายแล้ว นี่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  หอยคันเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเราต้องเก็บออกนะครับ เราเดี๋ยวจะไปผสมกับหอยของเรานะฮะ ล้างสักน้ำสองน้ำเพื่อความชัวร์นะฮะ สาหร่ายที่เราต้องใส่เพราะว่า ตอนที่เขาเล็กๆเนี่ยเขาจะเกาะนะครับเกาะตามสาหร่ายแล้วก็กินเป็นอาหารด้วยเป็นอาหารของเขาเป็นด้วยนะครับ เราก็ต้องเตรียมไว้ให้เขาเพราะว่าถ้าน้ำลึกมากๆแล้วถ้าไม่มีอะไรเกาะเหมือนเขาจะตายนะก็ชอบ มีที่ให้เขาเกาะด้วยนะฮะ น้ำของผมเป็นน้ำดูดจากสระเลยนะครับก็เลย สองน้ำแล้วนะก็น้ำสุดท้ายมาล้างด้วยด่างทับทิมนะครับ ฆ่าเชื้อราแล้วก็พวกปรสิตต่างๆนะฮะ ใส่ด่างทับทิมลงไปนะครับ ถามว่าเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์ฮะ แล้วแต่ความต้องการเลย ก็เป็นการ ฆ่าปรสิตในในในผักที่เราไปใส่ด้วยนะครับ โอ้ย แล้วก็มาแช่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ล้างให้สะอาดอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปใส่ในบ่ออนุบาลของเรานะครับ นี่ก็คือผักที่เราล้างมาแล้วนะครับแล้วก็เอามาใส่ลงบ่อนะครับเป็นบ่อ บ่ออนุบาลนะครับ ใส่ไว้เยอะๆเลยนะฮะ ใส่ให้ทั่ว พืชที่ใส่ก็อย่างที่เห็นนะครับมีแหนแดง มีจอกหูหนูจอกดอกกุหลาบ มีผักนี่ไม่รู้บ้านผมเรียกผักกันจองนะครับ บางที่อาจจะเรียกอะไรนะผักพาย แล้วแต่จะใส่ครับอะไรที่ขึ้นในน้ำ เขากินได้หมดครับ อันนี้ก็ใส่ไว้ให้เขาเป็นที่อาศัยของเขาด้วยนะฮะ ใส่ไปเรื่อยๆทิ้งไว้สักประมาณวันสองวันแล้วก็เอาลูกหอยที่เราฟักไว้มาปล่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นลูกหอยโข่งใต้นะครับที่ แยกออกมาจากบ่อฟักนะฮะแล้วก็จะมาปล่อยลงบ่ออนุบาลนะครับผม บ่ออนุบาลของผมก็ มีการเตรียมบ่อใส่ผักใส่อะไรลงไปเหมือนเหมือนที่ เคยทำไว้นะครับแต่ที่สำคัญถ้าบ่ออยู่กลางแจ้งแนะนำให้มี ท่อน้ำล้นนะครับใช้เกลียวนอกเกลียวใน เขาเรียกท่อ นิ้วสองนะครับผมเพื่อจะระบายน้ำเพราะว่าถ้าฝนตกมาแล้วน้ำจะล้นทำให้กระชังแตกนะฮะ เราก็มาปล่อยลงบ่ออนุบาลนะครับ บ่ออนุบาลนี่เป็นบ่อกระชังบกนะครับความยาวเมตรคูณสามเมตรนะครับผม ตอกไม้นะฮะอยู่ข้างบ้านนะครับผม เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากนะครับธรรมดาก็จะปล่อยตั้งแต่เมื่อวานนี้ แต่ว่า พอฝนตกหนักแล้วน้ำล้นนะครับผมก็เลยต้องมาเจาะท่อน้ำล้นนะฮะ เมื่องั้น กระชังแตกนะครับก็มีการซ่อมแซมไปเมื่อเช้านะฮะเราก็เลยต้องมาปล่อยหอยโข่งใต้กันตอนกลางคืนนะครับผม ทำไมเกาะแน่นจังวะ มันจะไม่ค่อยออก อันนี้ก็เอามาลอยไว้ก่อนนะเพราะมีบางตัว มันเกาะอยู่ที่ขวดที่อะไรนะก็ปล่อยให้เขาออกไปด้วย นะ ลงยากจัง โอเคทิ้งขันไว้อย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะ ก็แค่นี้นะครับการ จับไข่ฟักไข่แล้วก็ลงบ่ออนุบาลนะฮะเดี๋ยวอีกประมาณสัก สองสามเดือนเรามาอัปเดตกันนะครับว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขในการเลี้ยงหอยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ